มาเยอะไม่ได้ช่วยอะไรนะ เข้ามาว่าวด่วน ทีเต็มระบบไปดอกนี้คูณหกมงกุฎแถวสองสามดิ เออมงกุฎแถวสามเปลี่ยนเป็น A ไหมพ่อ เออเปลี่ยนเป็นโหลโหลโหลไหกะไรกะไรโม่อะไรอ่ะ <laughs> อะไรของเฮียวอ่ะ มหาเทพเจ้าแสงอาทิตย์ จัดไปที่ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม Rise of Apollo หรือว่าเกมเทพเจ้ายอนของเรานั่นเองเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์นั่นทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวา ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนวันนี้อยู่กับ Rise of Apollo กับ ทุน สองพัน บาท จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สาม มา Rise of Apollo เทพเจ้าแสงอาทิตย์ของเรา Let's go ประเดิมไม้แรกไปก่อนเลย เทพเจ้าแสงอาทิตย์โอ้โห scatter อย่างเยอะ อย่างนี้แหละไอโซ อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าหูเจ็ดตัวสิบแปดหมุน สิบแปดหมุนมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง Let's go มามาตั้งเยอะ จ่ายบ้างอย่าว่าวหลาย อืมแถวแรกอืแถวแรกไม่มาตำหนัด ต้องทำ combo ไปเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเกิด combo หลุดปุ๊บก็หายหายเลยนะตัวคูณก็นับคูณสามใหม่ แล้วตอนนี้มึงเข้ามาว่าวอะไรเยอะแยะเนี่ย ก็คือเอารอบหมุนมาก็ไม่ได้เอารอบหมุนมาเยอะไม่ได้ช่วยอะไรนะเข้ามาว่าวด่วน ทีเต็มระบบไปดอกนี้คูณหกมงกุฎแถวสองสามดิเออมงกุฎแถวสามเปลี่ยนเป็น A ไหมพ่อ เออเปลี่ยนเป็นโหลโหลโหลไหกะไรกะไรโม่อะไรอ่ะ <laughs> อะไรของเฮียวอ่ะ มหาเทพเจ้าแสงอาทิตย์ จัดไปที่รางวัลซื้อเพื่อประกาศเจ็ดร้อยยี่สิบสามบาทเปิดมาสวยงาม เปิดมาได้สวยงามจ่าย K มา Q แถวสองเปลี่ยนเป็น Q พ่อ เปลี่ยนมุมมงกุฎหยาบจัด ปาบ อืม อืม สิบแปดหมุนจ่ายกูหนักๆแค่รอบเดียวนี่กูจะด่าให้นะ เปลี่ยนเป็นเคซะดูเคด้วยไปเลย เคด้วย คิวจ่ายมาก่อนเต็มระบบยี่สิบเจ็ดบาท รอลุ้นอะไรเจแถวสองต้องมาแล้วล่ะเอออย่างนั้นแหละพอ ลุ้นเค เอ้ยหายหายได้เล่นละหนึ่งทีเออติดตัวเพลงมาด้วยอย่างนี้ดิสวยอย่างนี้ดิสวยงามเคมาไหมสองแถวเอ้า เคมาแถวเดียว ไหลไปโชว์เข้าไปก่อน จัดไปที่รางวัลก็โตสองร้อยสิบสามบาทอื้อ พอใช้ได้สิ อืม เค เอ มาแถวสามรออยู่รอฉันรอโทรอยู่ เอ เอ้า เจ เฉยรอ เอ มาเป็น เจ กูเลยอย่างชอบมุกกูแถวสามก็ไม่มาอ้าว เงียบว่าวๆจนสุดอ่ะ จ่ายคิวโอ้ได้ตัวเพลงมาด้วยแต่คูณสาม ไหลอะไรต่อไหมพ่ออืม ไม่ค่อยทำคอมโบเท่าไหร่ไม่ทำไม่ค่อยทำคอมโบนี่มันก็ไม่ค่อยได้จะรวยเท่าไหร่นะ อืมมงกุฎละรานตาแต่ไม่มีแถวแรกกับแถวสอง จัดมาเงินรางวัลรวม หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาทถือว่าพอใช้ได้เปิดนี้อะกำไรมาสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่เปิดต่อไปเนี่ยสิ อือหือสี่ตัวแน่นอนล่ะ ก็ว่าแล้ว สี่ตัวแปดหมุนปะสิบสองอุ้ยสิบสองยังได้ลุ้นอยู่ทุกคน สิบสองยังพอได้ลุ้นอยู่มาเทพเจ้าพระพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง Q แถวสาม J มาก่อนเออ Q สาม A สองมา อือ scatter ไปก่อนเลยละกัน A สอง อือ A ไปลงแถวเลย ช่วงนี้ พี จี ค่อนข้างจะแข็งทุกคน ไม่รู้บริษัทมันเอาเงินไปจ่ายพนักงานตอนจะสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยจะส่งเนี่ยสงกรานต์เนี่ยเอาตังค์ไปจ่ายพนักงานหรือเปล่า กูเห็นแข่งปากทุกเกมเลยด้วย อือมาก่อนสวยงาม J สวยๆ K แถวสาม J แถวสอง มาอืออย่างนั้นแหละพูดให้มันรู้เรื่อง ให้มันได้พูดรู้เรื่อง อือวายไม่เคยจะได้เรียน ไม่เคยจะแตกเป็นวาย โอ้ อืมมึงเอาใจพนักงานมึงปะเนี่ย A รออยู่โอ้โห A ไปลงแถวสองกับแถวสามเอ้ยแถวแรกทำไม อืม ขาดทุนเนี่ยไม่ต้องสงสัยเทพเจ้าพระอาทิตย์เล่นกูเลวเทพเจ้าพระอาทิตย์ อืม มีพระเจ้าพระอาทิตย์ เล่นเฮียแล้ว โอ้โหครับ หมุนนอกยังไม่มีรายจ่าย อือกูจะสมควรจะซื้อดี มาหน่อยขอสักห้าตัวไป เอออย่างนั้นแหละเพื่อน เออคือมาเลยหกตัวจัดไป ขอห้ามาหกจัดไปสิบหกหมุน ขอห้ามาหกจัดไปสิบหกหมุน ปะปะปาบ มาเยอะก็จ่ายกูหน่อยเพื่อนไม่ใช่เอารอบมาเว้าไม่ต้องการอย่างนั้นไม่ต้องเอามาเยอะ เอามาเว้าเนี่ยไม่ต้องเอามาเยอะ อือ J O Q มาก่อนรอ J แถวสาม ต้องรอลุ้น J แถวสามอย่างเดียวทุกคนจะเอา อือมาไหหม้อไหตะไหลปาก อือ ไม่จ่ายทั้งสิ้น เอมงกุฎมาสักตัวไหมขอเถอะกูขอสักตัวเถอะอือหือ ขัดใจเหลือเกินขออะไรไม่เคยจะได้ เออ เอาเองตามสบายเองเลยนะกัน รอบหมุนเยอะนี่คือเอามาว่าวล้วนๆนะทุกคน ต้องเน้น combo อะถ้ามันไม่ combo นี่ก็คือแห้งเอออย่างนั้นแหละ คิว คิวมาก่อน เออกูอยากได้วายมานานแล้ว แล้วก็จะได้เล่นหรือเปล่าวายตัวนี้โอเคได้เล่นอยู่ ไหลไปก่อนพ่ออย่าเพิ่งหยุด อือ มงกุฎแถวสองมงกุฎแถวสองอืม ไม่เคยจะได้ จะเป็นรางวัลตัวสองร้อยห้าบาทเทพเจ้าแสงอาทิตย์เอาแล้ว อืม ว้าวรัว มีใครให้มากกว่านี้ รู้ทั้งรู้ว่าเกมเกลือ ไม่น่าให้โอกาสเลย อุตส่าห์ให้โอกาสเรียบร้อย แหกทุกเปิด ระเบิดทุกไม้ หมุนนอกดีกว่าทุกคน ไป auto หมุนห้าสิบหมุนเผื่อ scatter ฟรีดูบ้างข้างในไม่จ่ายเลยข้างนอกจ่ายบ้างเปล่า อึ๊บ มาลุ้นข้างนอกบ้างปั่นมือดีกว่าทุกคน เผื่อข้างนอกจ่ายดีกว่าข้างใน <coughs> ปาบ เหมือนกัน เอ้ยขโมยพรโอ้โห ข้างในไม่เคยจะมีมามีข้างนอก scatter ลงมาให้หมดเลยเพื่อนปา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  ข้างในไม่เคยเจอนะคำอวยพรเนี่ยมันเป็น feature เกมนะทุกคน scatter ถามว่าใช้เยอะไหมก็เยอะอยู่นะสี่ตัว ถ้าเข้า bet ถ้าเข้ามือ bet สามสิบเองนี่ก็โอ้โหบอกเลยว่าคุ้ม เกือบสองพันถึงสามพัน สองพัน สองพันสองถ้าเฮียจำไม่ผิดนะสำหรับ scatter ถ้าเกิดซื้อ bet สามสิบ อือเปลี่ยนคิวผิดที่ไปหน่อยน้อง ไปยาวไป ยาวไปยาวไปยาวไป ช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อนะเล่นเกมซ้ำๆก็กลัวพวกเองเบื่อก็เลยหาเกมอื่นเล่นบ้างพอหาเกมอื่นเล่นบ้างปุ๊บก็แหกอย่างเงี้ยแหละอย่างที่เห็น ถ้าใครมีเกมแนะนำในค่าย พี จี อยากให้เฮียลองไป เล่นให้ดูก็สามารถ สามารถคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้เลยทุกคนเดี๋ยวเฮียจะไปอ่านแล้วเฮียจะไปลองเล่นให้ดู แล้วช่วงนี้เฮียก็ตันๆละ ฮึบ อืม อืม รออย่างมีความหวังกับ scatter มือ รอฉันรออย่างมีความหวัง ฮึบอืมไม่มา โอเคเอ อืม วาย โอ้โหไกลจัด ดักเล่น มันจะสุ่มนะทุกคนสำหรับไอ้คำอวยพรแล้วมันจะลงล็อกไหนนะ ใน scatter ไม่เห็นจะเคยมีเลย อืมเจไป ฮึบ อย่าเพิ่งหน่วงไอ้สองใจเย็นๆก็ค่อยคุยกัน อืมเจเออเต็มระบบไปดิ หม้อหายตะไรปากไม่มี กดมือแล้วกัน มาคำอวยพร ป้าบได้เล่นอะไรบ้างเนี่ยโอ้หม้อวะอือเต็มแผงร้อยห้าร้อยสามสิบห้าไหลต่อไหมล่ะไม่ไหลต่อ ไหลต่อให้สักนิดก็ไม่ได้ เองก็ใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้น อืม scatter ขาดไปตัวหนึ่ง เกือบเกือบ scatter มือแล้วทุกคน อ้าวว้าวล้วนเลยทีนี้ อืม น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทุกคนโอเควันนี้ก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Rise of Apollo เกมค่าย พี จี อืมบอกเลยว่าเกลือจัดทุกคน เกลือแบบเกลือจัดจัด ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ด้วยกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่นจะปิดคลิปแล้วก็เต็มแผงโชว์ซะงั้น เจอกัน